กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ อยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ ยารังสีเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องฮิวมัสกับการทำข้าวนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นภายใต้แบรนด์ Mr.Humus เรานี่ก็จะเป็นลักษณะของฮิวมัสที่เป็นฮิวมัสที่ค่อนไปทางฮิวมัสที่ใช้เปอร์เซ็นต์เยอะหน่อยนะคะ ในการที่จะเข้าเครื่องพ่นพ่นได้ก็จะเป็นเม็ดสภาพแบบนี้นะคะ ภายใต้แบรนด์ Mr.Humus ของเรานะคะ ก็จะเป็นแบรนด์นี้นะคะ แล้วก็เราจะมีสูตรอีกสูตรนึงก็คือเป็นเคี่ยงข่าวเป็นลักษณะของการตีคุกแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ลักษณะคือการตีคุกเนี่ยอย่างข้าวในนาข้าวเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะผสมพ่นใช่ไหมคะถ้าพูดถึงว่าการพ่นก่อน อันนี้ม้อยมาคุยในเรื่องของรายละเอียดของการที่เราทำภายใต้แบรนด์ Mr.Humus เราทำฮิวมัสเกรดพรีเมียมนะคะเป็นคุณภาพเกรดพรีเมียมเพราะแล้วเราทำมา7 ปีแล้วนะคะ เราก็จะมีหลากหลายละก็จะเป็นอันเนี้ยประมาณว่าเข้าเครื่องพ่นพ่นได้ ทีนี้ก็คือเหมาะที่จะเข้าในนา เพราะว่าเราส่วนใหญ่เราจะมาผสม อันนี้น้ำอ้อยก็จะเขียนไว้นะคะ ทดลองการใส่ผสมปุ๋ยนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยละลายช้า เป็นออสโมโคสเป็นปุ๋ยเคมีที่เป็นปุ๋ยละลายช้ามาทดสอบเม็ดนะคะ แต่เม็ดตัวเนี้ยเราจะใส่สีมันจะ brown กว่าเห็นไหมคะว่าสีจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการที่เราอันนี้คือผสมสูตรเข้าไปนะคะ สูตรของ Mr.Humus เราก็คือใส่แล้วเนี่ยท่านเกษตรกรไม่ต้องหาอะไรแล้ว ไม่ต้องไปใส่พวกโดโลไมต์ซีโอไลท์ไม่ต้องไปหาโดโลไมต์ไม่ต้องไปหาอะไรมาปรับแล้วก็คือเราจบภายใต้ภายในสูตรเราเลยนะคะ เราก็จะทดลองการที่ใส่ปุ๋ยใส่ของเรา 90 ใส่ออสโมโคส10อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าใส่แบบ 90 ใส่ 50 50 อะไรเงี้ยค่ะเนี่ยก็แล้วก็จะใส่พวกถ้าสมมุติว่าผสมยูเรียนะนี่น้ำอ้อยก็ยังไม่ได้ลองผสมยูเรียเลยนะ ปกตินี่ถ้าไปเจอยูเรียนี่ก็ละลายเหมือนกันแต่ของเราเนี่ยเราจะปั้นลักษณะว่าเราไม่มีการอบนะคะ เพราะว่าจะทำลายจุลินทรีย์เราก็จะเป็นแห้งแบบธรรมชาติ เพราะนั้นเนี่ยภายใต้แบรนด์เราเนี่ยเราจะทำลักษณะของการที่ช่วยเหลือเกษตรกรภาคชาวนานะคะ ก็คือเราจะมีกลุ่มที่ปลูกข้าวอยู่ทั้งหมดคือข้าวนาปีข้าวนาปรังนะคะ ข้าวนาปรังเนี่ยเราก็จะมีสายพันธุ์ข้าวพวกหอมปทุมนะคะ ข้าวเจ้ากข60นะคะ หรือว่าพิษโลก6พิษโลก80อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นลักษณะของแต่ละภาคนะคะ ก็จะเป็นภาคเหนือภาคกลางนะคะ แล้วก็ภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกก็มีนะคะในส่วนของข้าว แต่อย่างเช่นถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นรายที่อยู่กับเรามา 5-6 ปีเนี่ย ก็จะเป็นคุณอาอุดมนะคะ อยู่ที่พญาแมงลายอยู่จังหวัดเชียงราย ถ้าใครสนใจก็โทรมาหาม้อยได้เลยม้อยก็จะเอาเบอร์ของคุณอาอุดมให้นะคะ แล้วก็ คุณอาอุดมเนี่ยจะอยู่ที่พญาแมงลายก็ใช้ของเรามาโอ้โหยาวนานมากนะคะ5 ปี 5 ปีเข้าปีที่6ค่ะเพราะเราทำมา7 ปีเนาะคุณอาก็จะสั่งทีก็โหเยอะมากอะค่ะก็ไปส่งกันตลอดเลยนะคะตอนนี้ก็คุณอาก็ยังไม่รู้เพราะปกติก็จะใช้ Mr.Humus ของเราอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็จะเป็นมันจะมีแบบนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นปั้นเม็ดแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราถวายที่วัดพระธรรมกายเยอะมากเลยเพราะว่าเอาใส่ดอกบัวในดอกบัวนี่ จะเพิ่มปริมาณการเก็บได้เร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้นนะคะเนี่ยค่ะได้ดอกบัวมากขึ้นจากที่ไม่ค่อยออกดอกมันก็จะออกดอกเยอะมากเลยนะคะแล้วนี่จะเป็นตัวที่เป็นเม็ดใหญ่ไอตัวเนี้ยมันจะมีพวกธาตุอาหารที่หรือว่าตัวนวัตกรรมเราเยอะหน่อยนะคะจะเป็นพวกไอ้พวก เขาเรียกอะไรอ่ะพวกที่ทำให้มันแตกยอดแตกกอหรือว่าแตกดอกเยอะนะคะจะเป็นฮอร์โมนเยอะนั่นเองนะคะเป็นน้ำเยอะทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องข้าวก่อนนะคะลักษณะของข้าวเนี่ยบางคนก็อย่างนี้นะ <laughs> อย่างบางคนเขาก็แบบว่าเขาก็เอาแบบนี้เลยนะคะแบบเหมือนกับว่า เอาใส่ไปกับรถเลยก็ได้นะคะร่วงแต่ว่าทีเนี้ยเม็ดเนี่ยมันจะใหญ่มันใหญ่มันก็ขว้างออกไปเลยนะคะแล้วก็มีอีกเม็ดหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของเป็นผงแบบนี้นะคะ เป็นผงแบบนี้นะเนี่ยค่ะ ที่ของเราเนี่ยฮิวมัสจะไม่ดำแบบ 100% ก็คือเราไม่ได้ทำฮิวมัส 100% นะคะเราก็จะมีพวกโดโลไมต์ซีโอไลท์ฟอสเฟตขี้ค้างคาวก็จะเป็นผงลักษณะอย่างนี้ที่ออกมานะคะ ก็ทีนี้ถามว่าภายใต้แบรนด์ Mr.Humus เรานะคะที่เราทำก่อนสำหรับข้าวนะคะข้าวพันธุ์กข6นะคะหรือว่าข้าวพิษโลก80นะคะอันนี้จะเป็นของพี่เสกมาให้ดูนะคะอันนี้อยู่ที่พิจิตรที่จริงเราก็มีทั่วทุกภาคนะคะแล้วแต่ว่าใครจะส่งกันบ้านเรา อันนี้คือพี่เสกนะคะพี่เสกเนี่ยก็จะเอาไปทีละครั้งละประมาณ10 ตันนะคะ10 ตันพี่เสกก็จะมีไว้อยู่ที่โกดังที่บ้านนะคะก็จะเป็นอันนี้จะอยู่ที่พิจิตรนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็โทรมาถามว่าได้เลย 0825644999 นะคะก็พี่เสกเนี่ยก็จะทำมาโอ้โหก็อยู่กันมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะก็พี่เขาก็จะดูแลพวกเกษตรกรกลุ่มข้าวทีนี้ก็คุยกันกับพี่เสกค่ะในเรื่องของ รายละเอียดในเรื่องของการทำข้าว ก็ถามพี่เขาว่าในปีหนึ่งพี่เขาทำข้าวได้เท่าไหร่ พี่เขาบอกว่าเขาทำข้าวได้อยู่ประมาณ3 รอบนะคะก็ประมาณ3 รอบว่าไม่ไหวแล้วคุณอ้อยคือแบบ มันทำไม่ไหวมันไม่มีแรงมันไม่มีคนนั่นแหละ ทีนี้ถามว่าเขาใช้ยังไงก็ใช้ฮิวมัส3 กระสอบกับใช้ร่วมกับแม่ปุ๋ย3 กระสอบเนี่ยร่วมกับแม่ปุ๋ยตอนนี้ราคาปุ๋ยมันไปอยู่ที่6 กระสอบแล้ว600ไม่รู้ว่าราคาเปลี่ยนขึ้นไปอีกป่ะนะเพราะว่า ในเนี้ยใช้ Mr.Humus เรา3 กระสอบใช้ปุ๋ยสูตร1688นะคะอันนี้คือแม่ปุ๋ยนะ1688เขาก็ใช้ร่วมนะคะแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างก็บอกว่าโอ้โห สิ่งที่สำคัญก็คือทำให้ ล่นระยะเวลาในการที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ประมาณ 15 ถึง 20 วันเนี่ย คือเขียวขึ้นมาแบบ มโหฬารมากนะคะ แล้วก็ที่เราทำกันอยู่เนี่ยประมาณ 20 กว่าวันนี่ก็เริ่มข้าวแบบเริ่มติดรวงแล้วได้รวงแล้ว คืออัศจรรย์มากแต่ละคนบอกว่าเฮ้ยมันได้ข้าวเร็วมากเลยคุณอ้อย เพราะว่า มันติดรวงได้เร็วอ่ะก็คือเราหนึ่งอย่างคือเราล่นระยะเวลาในการที่เราจะ ทำให้ พืชหรือว่าทำให้พืชผลผลิตทำให้พืชนะคะมันโตไวแตกยอดได้เร็ว แล้วก็ ต้นมันก็แตกกอได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ติดพอต้นมันสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยมันก็ติดผลผลิตได้เร็ว เพราะฉะนั้นเราจะได้รวงข้าวมาเร็ว ส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะพันธุ์ข้าวไหนๆนะคะ ยิ่งพันธุ์ข้าวระยะสั้นเนี่ย ประมาณ 20 กว่าวันเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหรวงนี่แบบมาแบบเป็นศอกแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างบางข้าวบางตัวเนี่ยจะเป็นกข60เนี่ยค่ะใช้เวลา 2 เดือน แล้วทั้งหมดเนี่ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเราจะได้ประมาณ1ไร่เราได้1เกวียนเราได้อยู่ 9,000 ถึง 10,000 กิโลนะคะ ก็ประมาณ 1 ตันน่ะพูดง่ายๆว่า 1 ไร่เราได้ข้าว 1 ตันน่ะอันนี้คือโดยทั่วไปนะที่เราทำกันอยู่ของข้าวกข60ก็จะเป็นข้าวพันธุ์เวียดนามพันธุ์จัสมินใช่ไหมคะก็จะมีที่อุตรดิตถ์ก็จะทำนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ Mr.Humus เราดูแลหมดเลย แต่ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณอ้อยยูเรียนี่ชิดซ้ายเลยแทบไม่ต้องใส่เลยค่ะของเราไม่ต้องใส่ยูเรียเลยนะคะ นะคะ แล้วส่วนหนึ่งก็คือการที่เราสามารถล่นระยะเวลาล่นแรงงานนะคะ อีกตัวหนึ่งคือตัวตีคุกตัวนี้นะคะ ตอนนี้ที่ท่าตะโกเนี่ยเราพยายามใช้ของเราเราลองทดลองในการที่เราจะผสมน้ำแล้วปล่อยไปกับข้าวในนาเลย เพื่อประหยัดในการที่จะช่วยในเรื่องของแรงงานนะคะ คือเราไม่ต้องใช้เครื่องพ่นออกไปนะคะ บางคนก็ใช้ผสมน้ำแล้วก็เอาน้ำเนี่ย มาขึ้นโดรนนะคะ แล้วใช้โดรนเนี่ยพ่นนะคะพ่นน้ำตกตะกอนใสแล้วแล้วเอาน้ำไปใส่นะคะ แต่บางคนนี่ก็คือ สามารถที่จะมีเครื่องพ่นใหญ่เงี้ยค่ะรูใหญ่เขาก็จะเอาตัวเนี้ยค่ะตีคุกเนี่ยผสมลงในน้ำแล้วก็ปั่นนะคะ ปั่นน้ำเสร็จแล้วดูดน้ำเนี่ยสปริงเกอร์ออกไปเลยนะคะ เพราะนั้นภายใต้แล้วก็อย่างหนึ่งก็ถ้าเป็นเม็ดเนี่ยเขาก็จะหว่าน อันนี้คือภายใต้แบรนด์ Mr.Humus เรา สำหรับข้าวเนี่ยในเรื่องของการที่จะช่วยก็คือ ที่คลอง12เนาะคลอง5คลอง12เนี่ย ใช้ของเราเนี่ย เราเนี่ยนับตั้งแต่คลอง1จนถึงคลอง16เลยค่ะก็คือส่วนใหญ่เรามีลูกค้าหมดทุกคลองเลย อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นดินเขตหนองเสือเป็นดินที่รบยากที่สุดนะคะเป็นดินของดินเหนียวเลย ซึ่ง หลายคนก็จะโทรมาถามคุณอ้อยทำไมคุณอ้อยถึงได้ทำได้อะหมายความว่าเวลาเขาใส่ Mr.Humus ไปประมาณ3วัน7วันเนี่ยเห็นผลแล้วนะคะรู้เรื่องแล้วว่า อ้าวเฮ้ยทำไมแบบ ระบบดินอะในนาข้าวเนี่ย มันดำให้เห็นเลยน้ำนี่ใสกิ๊กมากเลยนะคะแล้วก็ข้าวนี่แตกกอได้ดีมากนี่ข้าวแบบรากนี่จนขาวขึ้นมาข้างบนเลยแพแบบเต็มเลยแล้วก็แตกกอได้ดีแล้วก็ข้าวก็ติดรวงได้ดีด้วยแล้วก็ยูเรีย4600นี่คือตัดไปเลยค่ะไม่ต้องใส่เลยบอกที่เชียงรายเนี่ยบอกว่าคุณอ้อยโอ้โหขนาดเราเกี่ยวข้าวมันยังเขียวอยู่เลยอะชิดซ้ายเลยแล้วทีนี้สิ่งที่ได้ก็คือ1ประหยัดการใช้ปุ๋ยลง2ก็คือข้าวแตกกอเร็วนะคะแล้วก็ข้าวก็กอใหญ่แล้วก็ได้ผลผลิตที่มากขึ้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะมากขึ้นทุกปีทุกปีแต่พอมันมากขึ้นเนี่ยประมาณถ้าเราทำถูกต้องนะคะก็จะมากขึ้น2เท่าเพราะนั้น1ไร่เราจะใช้กันอยู่ที่ประมาณ4กระสอบต่อไร่นะคะน้ำหนัก25กิโลนะก็ประมาณ100กิโลต่อ1ไร่แต่บางคนก็ใส่มากกว่านั้นบางคนก็คือแบบถามว่าใส่ตอนไหนคุณอ้อย ก็ใส่เสร็จแล้วก็โรตารี่ปั่นค่ะแล้วก็หมักไว้เลยแต่บางคนก็คือไม่ก็คือแบบปลูกไปแล้วก็หว่านตามได้ตามทีหลังได้นะคะหรือผสมน้ำฉีดพ่นได้สิ่งที่เราจะได้ก็คือการปกป้องคุ้มครองในเรื่องของเชื้อราต่างๆในตั้งแต่ระบบนาข้าวเลยระบบน้ำก็จะใส นะคะส่วนนาข้าวข้าวก็จะแบบว่ามีอากาศที่โปร่งนะคะมีการระบบระบายน้ำที่ดีนะคะและอีกอย่างหนึ่งโพแทสเซียมใช้ในการขับเคลื่อนธาตุอาหารต่างๆให้แก่ต้นข้าวเพราะฉะนั้นเขาจะดูดซับธาตุอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมเป็นซัลเฟอร์นะคะเป็นกำมะถันพวกนี้จะช่วยในเรื่องของโรคแมลงหมดเลยเขาดูดขึ้นไปแล้วเหมือนกับเรากินกระเทียมเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมเราเหมือนเกษตรกรเรากินกระเทียมเยอะๆเราผ่านคนที่แบบกินเครื่องเทศเยอะๆกลิ่นมันจะออกเลยเพราะฉะนั้นการที่เราดูแลตั้งแต่ระบบดินนะคะตั้งแต่เพาะกล้าเลยแล้วเราจะได้วัคซีนเลยแต่ถ้าเกิดเราไม่ทันเราก็หว่านนะไม่หว่านก็ตอนนี้คือเราสามารถเอาเข้าเครื่องพ่นได้นี่ค่ะอย่างเนี้ยนะคะที่เราใส่แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะดำกิ๊กอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมอันนี้คือน้ำอ้อยมาให้ดูบางคนเขาจะสั่งแบบนี้นะคะแต่บางคนก็คือแบบเนี้ยเขาไปผสมเห็นไหมคะเนี่ยก็จะเป็นพวกโดโลไมต์ซีโอไลท์ฟอสเฟตอะไรขี้ค้างคาวเราผสมไปหมดแล้วเขาก็จะไปผสมพวกแม่ปุ๋ยต่างๆแต่ว่าในเนี้ยคุณพี่เสกเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าให้ใช้ของเขาเนี่ยเขาจะใช้ Mr.Humus เรา3กระสอบแล้วใช้แม่ปุ๋ย1688อยู่กระสอบเดียวเองก็คือลดต้นทุนได้เยอะมากแล้วคือข้าวได้ผลผลิตที่เยอะมากสิ่งที่สำคัญที่เราไม่เจอเลยคือเพี้ยนะคะเพี้ยไฟเพี้ยขาวเพี้ยแป้งหรือว่าพวกไอเชื้อราต่างๆเนี่ยเราจะไม่เจอเลยนะคะแล้วก็ทำให้ข้าวเนี่ยมันได้ผลผลิตเร็วที่สำคัญคือตอนนี้เรารบกับสภาพดินฟ้าอากาศเวลาอากาศไม่ดีมาปุ๊บเนี่ยยิ่งถ้าเกิดเราใช้สารเคมีเยอะนะคะแล้วเราก็ ไม่มีตัวช่วยอื่นใดเลยเนี่ยไม่มีฮิวมัสเรานะคะเพราะของเราเนี่ยยิ่งมีน้ำเยอะหรือมีความชื้นอากาศสัมผัสในอากาศหรือมีน้ำเยอะหรือถ้ามีน้ำน้อยขอให้มีความชื้นอยู่ในดินนะคะสมมุติเราใส่ Mr.Humus ไปโอ้โหเราเจอฝนทิ้งช่วงนะคะเราก็ยังจะสามารถที่จะดูแลให้พืชเนี่ยผ่านแล้งไปได้อันเนี้ยบางทีถ้าเจอโอ้เจอฝนก็เยอะมากเลยเยอะจนน้ำท่วมไปเลย เราเคยมีเคสที่เราไป ทำข้าวที่โคราชก็คือลูกค้าสั่งไปที่โคราชปรากฏว่าน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าคือเขาก็บอกว่าพอน้ำนี่จนเปลี่ยนสีเลยนะคะที่เขาไลน์มาบอกเนี่ยมอสก็ตกใจมากเลยบอกว่าจะทำยังไงดีคุณอ้อยเราดูดน้ำออก ก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่างั้นก็ดูประมาณอีก2อาทิตย์ปรากฏว่าโห ข้าวที่จมอยู่ในน้ำอะค่ะมันก็โผล่พรวดขึ้นมาเลยนะคะก็คือเราแสดงว่าเราดูแลตั้งแต่ในระบบรากและในระบบดินได้ขนาดน้ำเปลี่ยนสีแล้วนะ ข้าวต้นข้าวนี่โผล่ขึ้นมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำได้คือการดูแลระบบดินถ้าดินดีทุกอย่างดีหมดนะคะแล้วการที่ในภายใต้ Mr.Humus ของเราเนี่ยเราทำเกรดพรีเมียมเราต้องทำเกรดพรีเมียมค่ะเพราะเราทำเกรดธรรมดาไม่ได้ ในความสลับซับซ้อนของสภาพดินสภาพน้ำที่ต่างค่า pH หรือต่างค่าในเรื่องของธาตุอาหารต่างๆและต่างกันโดยกายภาพบางคนก็เป็นดินทรายดินเหนียวดินดานดินลูกรัง แล้วมันจะต้องการันตีของ Mr.Humus เราเนี่ยค่ะเราใส่ไปทุกดินเนี่ยผลผลิตจะต้องออกให้เห็นข้าวก็จะต้องงามนะคะทุกคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าประมาณ15วัน20วันนี่คือเขียวหมดเลยคุณอ้อย ไม่ต้องใช้เลยปุ๋ยเคมีบางตัวนี่ตัดออกไปเลย4600นี่ไม่ต้องใส่เลยแล้วมันแพงมากเราไม่ได้โจมตีปุ๋ยนะแต่ว่าใส่ได้แต่ลดปริมาณลงหรือบางคนเขาที่เขาใช้ของเราเขาบอกแทบไม่ต้องใส่เลยคุณอ้อยบางคนใส่เยอะอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะไปทำหน้าที่ในการที่จะไปปลดปล่อยมันออกมาให้พืชหรือไปดึงมันเอามาให้พืชเรากินก็คือเอาออกมาใช้ให้หมดนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นในการปลดปล่อยเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราในสิ่งที่สำคัญคือธาตุอาหารเหล่านี้ก็จะต้องไม่กดทับกันเพราะฉะนั้นเกษตรกร เราต้องคำนวณก่อนค่ะสมมุติว่าโทรมาหาน้ำอ้อยเนาะ082 564 4999นะคะ082 564 4999ถ้าใครที่มาดูน้ำอ้อยใหม่ฝากกดติดตามไว้ก่อนเลยนะคะกด Subscribe ติดตามไว้น้ำอ้อยก็จะเอา Mr.Humus เราที่เราดูแลเกษตรกรทุก กลุ่มเนี่ยเอามารีวิวให้ดูเลยค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยปลูกรอบเดียวใส่รอบเดียวค่ะเกษตรกรไม่ต้องไปพ่นอะไรเยอะแต่เดี๋ยวนี้มันสบายนะไงมันมีโดรนไงเราก็ผสมลงในน้ำแล้วเอาน้ำเนี่ยขึ้นโดรนไปนะ ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ต้องใช้สารจับใบ ไม่ต้องใช้ฮอร์โมน ไอตัวไหนที่ว่าเก่งกว่าน้ำอ้อยเนี่ย ขอให้มาบอกค่ะ น้ำอ้อยจะซื้อมาใส่ แต่ว่าของเรานี่เก่งสุดแล้วนะคะ ขนาดมะละกอหนึ่งขั้วยังออก 3 ลูก 4 ลูก เพราะฉะนั้นข้าวอ่ะยังไงก็ต้องได้เยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราการันตีให้พอใช้ในเทอมนั้นเลย ไม่ว่าสมมติบางคนเนี่ยโอ้โหได้ข้าวแค่ 1 ไร่เนี่ยเราได้ประมาณแค่ 200 กิโล 300 กิโล 400 กิโลโอ้โหน้ำอ้อยฟังแล้วใจเสียมาก ปกติแล้วใช้ของเราเนี่ยเราการันตีในเทอมนั้นเลยว่าอย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยต้องได้ 1 ตัน 900 เกวียน 900 เกวียนเนาะเขาเรียกเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดผิด 900 ถึง 1,000 นะคะกิโลเนาะ เขาเรียกกันเป็นเกวียนก็ 1 เกวียนก็น่าจะประมาณ 1 ตันนี่แหละเราก็การันตีว่า 1 ไร่เราต้องได้ 1 ตัน สิ่งที่สำคัญคือกำมะถันซัลเฟอร์นะคะ แล้วแคลเซียมเนี่ยทำให้ข้าวเต็มเม็ดเลยซัลเฟอร์ทำให้ข้าวเต็มเม็ดเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญโพแทสเซียมเป็นสิ่งที่ ไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นพืชผลน่ะมันออกมามันเป็นผลเป็นลูกอ่ะมันต้องอาศัยโพแทสเซียมกับแคลเซียมนะคะ แล้วก็ซัลเฟอร์นะโบรอนนี่ไม่ต้องถามถึงมันมีอยู่แล้วในกระบวนการเผาไหม้ของฮิวมัสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราทำเกรดพรีเมียมเลย เพราะถ้าเราไม่ทำเกรดพรีเมียมเนี่ย มันไม่สามารถที่จะแสดงผลให้เห็นต่อพืชได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำเนี่ยในกลุ่มข้าวเนี่ยยิ่งถ้าเราปั้นอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเม็ดที่แบบเม็ดที่เป็นเม็ดแบบเนี้ยเราต้องใช้เวลากลิ้งอยู่ในจานนานมากเลยท่านผู้ชมเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยในการที่เกษตรกรจะไปผสมแล้วเข้าเครื่องพ่นพ่นได้เนี่ยคือเบอร์อย่างนี้นะคะ เราก็พยายามทำอันนี้จะเป็นกลุ่มข้าวนะน้ำอ้อยแบบเซตถึงขนาดเซตโรงงานขึ้นมา เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยค่ะมันใช้เวลาในการที่จะขึ้นเม็ดนานมาก แล้วสิ่งที่สำคัญคือเราคำนวณสูตรเนี่ยเมื่อพ่นออกไปแล้วเนี่ย ไม่กี่นาทีนะคะเขาจะต้องแตกเลย แตกพอแตกปุ๊บต้องปลดปล่อยออกมา เพราะนั้นภายใต้สูตรเราเนี่ย เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยตัวอื่นนะคะ สมมติน้องก็ไม่อยากโจมตีของคนอื่นเนาะก็จะเป็นปุ๋ยตัวอื่นก็อย่างเช่น ถ้าเทียบแล้วปุ๋ย 15 15 15 อะไรเงี้ยค่ะ ของเราก็มีอยู่แล้ว <laughs> ก็คือไอตัวหน้าเนี่ยเราใช้ถึงระดับขี้ค้างคาวแล้วนะคะ เราก็ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านแต่ของเราเป็นอินทรีย์100%นะนี่หมายถึงว่าคนที่เอาไปร่วมกับเคมี สามารถร่วมได้นะคะ แล้วก็คนที่ทำอินทรีย์ก็คือไม่ต้องใส่เคมีเลย ของเราตัวเดียวจบภายในกระสอบเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็1ไร่ใช้ของเรา2กระสอบ แต่ถ้าปรับสภาพดินจริง ๆ ของเราต้องใช้4กระสอบ ทีนี้เราสามารถเอาเครื่องเข้าเครื่องพ่นได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะภายใต้แบรนด์เรา เราก็ ใช้สิ่งที่ ที่ช่วยก็คือลักษณะของการที่เราเอาเข้าเครื่องพ่นพ่นนั่นแหละ เกษตรกรก็ จะทำให้มันเร็วขึ้น แต่อีกทางหนึ่งของเราก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่น้ำอ้อยทำอยู่ก็คือผสมน้ำแล้วปล่อยไปกับนาข้าวเลยนะคะ อันนี้คือที่ท่าตะโกเขาจะมีฝนน้อยด้วย แล้วก็ทีนี้เขาเจอการ ที่ปลูกหลายรอบจ้างหลายรอบนะคะเขาก็เลยต้องใช้ตัวนี้ผสมไปกับน้ำเพื่อที่จะลดต้นทุนในการที่จะลดต้นทุนค่าแรงนั่นเอง เพราะนั้นค่าแรงเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในวงการเกษตร ในการที่เราจะไปจ้างแรงงานไปนั่งพ่นนั่งหว่านกันโอ้โหเราไม่ต้องพ่นให้มากมายเลยค่ะ แค่ใส่ของน้ำอ้อยให้พอนะคะ ใส่ Mr.Humus ของเราให้พอดี ให้พอกับความต้องการของดิน ให้พอกับความต้องการของพืช สิ่งที่สำคัญคือน้ำอ้อยไปรบกับสภาพอากาศที่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน แล้วก็สภาพอากาศร้อนจัดเดี๋ยวก็ฝนตก ฝนตกเสร็จ ยังไม่พอเชื้อราต่างๆเนี่ยหรือความกับที่มันมากับความเป็นกรด แล้วมันมาทำปฏิกิริยาหรือว่ามาเกาะตามใบเนี่ยทำให้เกิดเพลี้ยไฟนะคะทำให้เกิดเพลี้ยต่างๆทำให้เกิดราขาวเข้ากระหน่ำหรือว่าเป็นพวกเพลี้ยไฟนี่แหละสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเกิดลงแล้วก็ปุ๊บเราก็แทบไม่ได้ข้าวกันเลย แต่ว่าสำหรับภายใต้แบรนด์ Mr.Humus เราเนี่ยเรารับประกันเลยว่าไม่มีนะคะจะไม่มีเพลี้ยไฟเข้าเลย เพราะว่าเราดูแลในภาคของ การปลูกข้าวเนี่ยก็ ที่เราทำมาสมบูรณ์แล้วเนี่ย ได้ประมาณ 4-5 ปีนะคะ ภายใต้สูตรเราก็เป็นเกรดพรีเมียมเลย อันนี้เรารับประกันเลยค่ะ แล้วก็กลุ่มที่จังหวัดเชียงรายนี่เป็นกลุ่มใหญ่เลยที่ใช้ของเรานะคะ จะเป็นเชียงราย เป็นชลบุรีนะ แล้วก็จะเป็นทางสุรินทร์อย่างเงี้ยค่ะ ทางสุรินทร์ก็ข้าวหอมมะลิ แล้วก็ทางพิจิตรทางอุตรดิตถ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มข้าวออร์แกนิกทั้งหมดก็มี แล้วก็เป็นกลุ่มข้าวของพันธุ์ข้าวนาปรังนะคะ ข้าวนาปี เราใส่เนี่ยเราไม่ต้องไปใส่หลายรอบนะคะ ของน้ำอ้อยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใส่รอบเดียวจบเลย เราไม่ต้องยุ่งกับมันเลย ไม่ต้องไปนั่งพ่นด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวประมาณ 20 กว่าวัน 28 วันเนี่ยข้าวมาแล้วขนาดเขาปลูกพันธุ์ข้าวของญี่ปุ่นนะ เอาพันธุ์ข้าวมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ลงปลูก เขาบอกคุณอ้อย 28 วัน ข้าวเต็มรวงเลย ประมาณ 50 วันแทบจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วอะแล้วก็ใบเขียวอือเลยอะ นี่คือสิ่งที่แบรนด์ Mr.Humus เราทำให้นะคะ วันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้สำหรับการคุยในเรื่องของข้าว เราอยากเชิญชวนให้เกษตรกรไทยนะคะทำข้าวให้มีคุณภาพ แล้วลดต้นทุนให้ได้นะคะ ใช้แล้วปุ๊บเนี่ยทำให้เห็นผลภายใน 3 วัน 7 วัน 15 วันของน้ำอ้อยภายใต้แบรนด์ Mr.Humus เรานะคะ เราการันตีอยู่ที่7 วัน 15 วันนะคะ 7 วัน10 7 วัน 15 วัน 20 28 วันเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยทั่วทุกภาคว่า รวงข้าวเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่สำคัญคือเราเก็บผลผลิตก่อนคนอื่น อันนี้ในเรื่องของข้าว เราอยากเชิญชวนให้ลดต้นทุนในการที่จะใช้เคมีต่างๆนะคะอีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องใช้ ยาฆ่าแมลง เราไม่ต้องใช้สารจับใบ เราไม่ต้องใช้ฮอร์โมนตัวอะไรให้ยุ่งยากค่ะ ภายใต้แบรนด์ Mr.Humus เราให้ใส่รอบเดียวจบ อันนี้คือลักษณะของการทำภายใต้แบรนด์ Mr.Humus เรานะคะ ที่เราดูแลอยู่ทำรอบเดียวค่ะ แล้วทีนี้เงินก็จะเหลือเยอะมาก แล้วผลผลิตก็จะเพิ่มนะคะ น้ำหนักนี่มาแน่นอน คุณภาพข้าวก็คือไม่มีเคมีเจือปนหรือตกค้างอยู่ในข้าวเลย แม้แต่เม็ดเดียวที่เราส่งตรวจนะคะ แล้วก็ DNA ข้าวก็ไม่เปลี่ยนด้วย ข้าวเนี่ยเอามาหุงแล้วหอมอร่อยมากแล้วหุงขึ้นหม้อนะคะข้าวเหนียวก็เหนียวมัน เพราะน้ำอ้อยนี่ปลูกด้วยมือเองเลยค่ะ ก็จะเป็นข้าวของพันธุ์ข้าวเขี้ยวงูนะคะ ของน้ำอ้อยเองนะข้าวเหนียวเดี๋ยววันหลังน้ำอ้อยจะนึ่งเอามาอวด แล้วก็จะมาชิมให้ดูนะคะสำหรับข้าวที่เราทำภายใต้แบรนด์ออร์แกนิกเรานะข้าวจะนึ่งหอมและที่สำคัญพอเราทานแล้วปุ๊บเนี่ยท้องจะไม่อืดค่ะท่านผู้ชม ปกติน้ำอ้อยจะเป็นเลือดกรุ๊ป A น้ำอ้อยจะแบบกินข้าวเหนียวแล้วปุ๊บท้องจะอืด แต่สำหรับข้าวที่เราใส่ Mr.Humus เราหรือทำออร์แกนิกเนี่ย เราทานข้าวท้องเราจะไม่อืดเลย นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งที่สำคัญคือเราเข้าแลบปุ๊บข้าวไม่มีเคมีตกค้างเลย สิ่งที่เราทำได้นะคะ ภายใต้แบรนด์ Mr.Humus เรายินดีรับใช้เกษตรกรทุกท่าน ถ้าใครสนใจก็โทรมาปรึกษาน้ำอ้อยได้เลย 0956878444 น้ำอ้อยยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะแล้วก็เราก็ช่วยกันประหยัดต้นทุนเนาะถ้าเวลาเราช่วยไปกันประหยัดต้นทุนแล้วปุ๊บบางทีเคมีเราก็ลดลงบ้างนะคะ หรือว่าบางรอบก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ มันไม่มีตังค์จะซื้อท่านผู้ชม มันแพงแพง แต่ว่าเราก็ไม่โจมตีหรอกค่ะ ซื้อได้เราก็ซื้อ แต่ว่าเราก็ดูว่าเราใช้ให้คุ้มน้ำอ้อยมีหน้าที่ไปทำให้มันเก็บมากินได้100%นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจะต้องประหยัดต้นทุนให้ได้ประหยัดแรงงานนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือร่นระยะเวลาเราต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนคนอื่น สิ่งที่สำคัญเราอยากให้ข้าวในประเทศไทยเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ตอนนี้เรายังเป็นรองจากอินเดียเวียดนามอยู่เนาะเราก็ต้องทำให้ข้าวของเราเนี่ยค่ะให้ไปเป็นข้าวเบอร์หนึ่งของโลกให้ได้ วันนี้น้ำอ้อยขอเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและของเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยขอเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะคะ <laughs> ภายใต้แบรนด์ Mr.Humus เราวันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะ ใครสนใจกด subscribe ติดตามน้ำอ้อยก่อนเลยนะคะ แล้วก็กด subscribe ติดตามนะคะน้ำอ้อยจะเป็นคนพูดไว้ กด subscribe ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะคะ แล้วก็ เราก็ไม่ถึงกับน้ำอ้อยมานั่งขายของนะ แต่มาบอกว่าเฮ้ยเรามีของดีแบบนี้ คือเราทำใครไม่กล้าทำเราจะทำ <laughs> อันนี้น้ำอ้อยบอกไว้นะคะ ก็ไม่ได้มาโฆษณาขายของอะไร แต่ว่าเราก็มีกลุ่มที่ใช้ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราทำเพื่อตอบสนองกับดินนะคะ ถ้าดินดีแล้วอะไรก็ดีทุกอย่างแหละ สภาพอากาศอะไรมันก็จะ มีภูมิต้านทานแค่นั้นเองนะคะ ดินดีแล้วมีภูมิต้านทานแค่นั้นแหละ ผลผลิตก็ออกไวๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องเป็นผลผลิตที่ดีแบบสุดยอดอะ สุดยอด เพราะว่าเราเข้าแล็บทุกตัวนะคะ จะต้องไม่มีเคมีตกค้าง ขอให้ข้าวเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกให้ได้ วันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะ น้ำอ้อยให้คำปรึกษาได้นะคะ ไม่ต้องกลัว ก็โทรมาที่ 0825644999 ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ เพราะน้ำอ้อยก็อยู่ของเราไปตามภาษาชาวบ้าน แบบว่าเราทำเกรดพรีเมียมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรามีโทรมาก็ได้เสมอนะคะ ไม่ว่ากระสอบหนึ่งหรือเป็น 100 ตัน 1,000 ตัน เราก็ทำมาหมดละนะคะ ทำได้หมดเลย ตอนนี้เราก็ส่งออกนะคะ แล้วก็ขอแค่ในคนในประเทศเราใช้เยอะๆนะคะ เพื่อว่าขอให้เราเป็นอินทรีย์ 100% ที่ดูแลดินได้ก็แล้วกัน แต่เร็วกว่านะคะ เร็วกว่าเคมียืนยันนะคะ วันนี้น้ำอ้อยก็ทำได้เนาะ 7 ปีของการที่ Mr.Humus รับใช้เกษตรกร อย่าลืมนะคะ โทรมาเลย 0825644999 วันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้ ของเดือนกรกฎาเนาะ วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม 2565 น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ